พบกับ Mercedes-Benz E สามร้อย E Plug-in Hybrid รุ่น Avantgarde นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์รุ่นใหม่ สามร้อยยี่สิบ แรงม้า เลขไมล์ก็น้อยนะ เพียงแค่ สามหมื่นสองพัน กิโล ราคาพิเศษสุดที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับ เพียงแค่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท คันนี้มีอะไรพิเศษเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับ E สามร้อย E Avantgarde คันนี้นะครับ เป็นรุ่นที่พัฒนามาจากตัว E สามห้าศูนย์ E รุ่น Avantgarde นั่นเองนะครับ แต่รุ่นนี้นะครับเขาพัฒนาสิ่งที่ดีขึ้นให้กับรถคันนี้ก็คือ หนึ่ง ก็คืออย่างแรกก็คือเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เทอร์โบ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับ และมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีขนาดกำลังที่มากขึ้นอีก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับ รวมกันคันนี้นะครับ รถคันนี้แรงม้ามากถึง สามร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ และแรงบิดสูงมากถึง เจ็ดร้อย นิวตันเมตรนะครับ และเพิ่มความจุของแบตเตอรี่เนี่ยมากขึ้นนะครับ อีกประมาณ เจ็ดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ทำให้รถคันนี้เนี่ยวิ่งโดยใช้ไฟฟ้าล้วนๆนะครับได้ไกลถึง สี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ ถือว่าประหยัดและพัฒนาจากตัว E สามห้าศูนย์ E จากเดิมเนี่ยวิ่งได้อยู่ประมาณสัก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด โลนะครับ คันนี้วิ่งได้ถึง สี่สิบ กว่าโล ผมถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในทริปสั้นๆทริปหนึ่งนะครับ แล้วก็ชาร์จต่อได้อย่างง่ายๆนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าประหยัดมากๆ และที่สำคัญเนี่ยแรงมากๆด้วยนะครับ แล้วต้องถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมตัว E-Class เนี่ยต้องถือว่าเป็นรถ segment medium size นั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับ คันนี้มาพร้อมกับรุ่น Avantgarde เรามาดูชุดแต่ง Avantgarde ก็จะเน้นสไตล์แบบเรียบๆนะครับ แต่มีความเป็นสปอร์ตของตัวรถอยู่ให้ความหรูหราอยู่นะครับ กระจังหน้าเป็นแบบ Diamond Radiator Grille ซึ่งเป็นจุดเด่นของตัว Mercedes-Benz นั่นเอง ใครเห็นกระจังหน้ารุ่นนี้ก็ต้องชอบทุกคนเลยนะครับ และดาวโลโก้คันนี้ก็จะเป็นดาวโลโก้แบบทึบหรือว่าแบบกระจกนั่นเองนะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ตดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองซึ่งด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเรามองเนี่ยก็จะดูไม่แตกต่างจากตัว E สามห้าศูนย์ E รุ่นก่อนเลยนะครับ เพราะว่าโฉมทุกอย่างจะเหมือนเดิมทั้งหมด ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี High Performance นะครับ ซึ่ง แอล อี ดี High Performance เนี่ยจะเป็นไฟตัวเริ่มต้น Standard ของเขานั่นเอง ซึ่งถ้ามองกันง่ายๆนะครับ ถ้ามองจากภายนอกเนี่ยโคมไฟของเขาเนี่ยจะเหมือนตัว Multi Beam ทุกประการเลย แต่รูปพวก system ต่างๆภายในเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย ถือว่าตัวรูปลักษณ์จริงๆของตัวรถก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดนะครับ ยังดูสวยงามอยู่ เน้นความหรูหรานั่นเองนะครับ และตัวล้อแม็กของก็จะให้ล้อแม็กเป็นแบบ double spoke นะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ตัว E สามร้อย E รุ่นใหม่ หรือว่า E สามร้อย E รุ่น เอ เอ็ม จี ตัวท็อปทุกคันของเราเลยเนี่ยครับ จะตัดตัวช่วงล่างที่เป็น Air Suspension ไป ซึ่งผมถือว่าในเมืองไทยอาจจะไม่เหมาะกับถนนบ้านเราสักเท่าไหร่ คนอาจจะกลัวว่ามันจะเสียเร็วไหมอะไรเงี้ยนะครับ ตัวนี้ Mercedes-Benz เขาตัดตัวออปชันนี้ไปเลย ผมว่าดีอย่างนึงนะครับ และด้วยหน้ายางของตัวนี้สเปคที่หน้ายางที่หนานะครับทำให้ช่วงล่างก็แลกมากับความนุ่มนวลนั่นเองนะครับผมถือว่าโอเคเลยในการใช้งาน และมองด้านข้างตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ อี คิว Power นะครับ อย่างที่บอกนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ สามร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ รถขนาดที่เป็น medium size ขนาดนี้นะครับ และเป็นรถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยผมถือว่าแรงม้าขนาดนี้เนี่ยเยี่ยมเลยครับ และด้านท้ายของเขานะครับ ถ้ามองจากภายนอกทุกอย่างก็จะเหมือนตัว E สามห้าศูนย์ E ทุกประการเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี พร้อม diamond cut ภายในตรงนี้นะครับ จะเป็นลูกเล่นต่างๆ เวลาเราเห็นไฟ เวลาเราเหยียบเบรกปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาสวยงามเลยนะครับ กันชนด้านหลังเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัว เอ เอ็ม จี เพิ่มความเป็นสปอร์ตด้วยปลายท่อคู่อลูมิเนียมทั้งสองด้าน และยังมีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของตัว Parking Pilot นั่นเอง ออปชันนะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่ม ตัวฝาท้ายไฟฟ้าขึ้นมานะครับ จากรุ่นเดิมถ้าเป็นรุ่น E สามห้าศูนย์ E Avantgarde รุ่นแรกเนี่ยเขาจะไม่มีตัวฝาท้ายไฟฟ้าขึ้นมา ตัวนี้ สามร้อย อี ก็จะให้ตัวนี้มาเรียบร้อยแล้ว และด้านในนะครับเราดูสังเกตด้วยความจุแบตเตอรี่ที่มากขึ้นเกือบ หนึ่ง เท่านะครับ ก็คือ เจ็ดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์เนี่ยทำให้พื้นที่สัมภาระเนี่ยต้องแลกมาด้วยเป็นที่เก็บแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ อาจจะใส่กระเป๋าใบใหญ่ได้ไม่เยอะเท่าตัวรุ่นเครื่องยนต์ปกตินั่นเองนะครับ แต่ตรงนี้ก็ถือว่าการวิ่งด้วยไฟฟ้าเพิ่มความประหยัดขึ้นมาก็ทดแทนกันได้อยู่นะครับ การชาร์จไฟก็ชาร์จได้ง่ายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้หญิงก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ เปิดตรงนี้ปุ๊บเราก็เสียบชาร์จได้เลยนะครับ เราก็เสียบไฟที่บ้านได้เลยนะครับ เวลาเราออกเราก็กดปุ่มปลดล็อกแล้วก็ดึงออก เก็บได้อย่างง่ายดายนะครับ ที่ชาร์จก็จะเป็นที่ชาร์จแบบอันไม่ใหญ่มากนะครับ สามารถ เก็บได้สะดวกนั่นเองนะครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจข้อมูลรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นมุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับ และขึ้นมานั่งปุ๊บเนี่ยภายในต้องบอกเลยว่าทั้งหมดเนี่ยจะเหมือนตัว E รุ่นก่อนทั้งทุกประการเลย แต่อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่สังเกตได้และผมถือว่าดีมากๆในรุ่น Avantgarde ที่เขาใส่ออปชันนี้มาก็คือหน้าจอแบบ Full แอล ซี ดี นะครับ เหมือนตัวรุ่น Exclusive หรือว่ารุ่น เอ เอ็ม จี เนี่ยหน้าจอเขาจะเป็นแบบตัวท็อปนั่นเอง จากเดิมนะครับ E สามห้าศูนย์ E เนี่ยหน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบเรือนไมล์ปกตินะครับ เป็นแบบ manual นั่นเองนะครับ และจอตรงกลางก็จะเป็นจอแบบเล็กลงมานิดนึง ตัวนี้ใส่มาเป็นจอแบบ Full แอล ซี ดี เหมือนรุ่นตัวท็อปเลย ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ ภายในของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะสีน้ำตาลเข้มทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะไม่มีในตัว เอ เอ็ม จี นะครับ รุ่นสีเบาะแบบนี้นะครับ ก็คือข้อดีของตัวนี้ เบาะก็จะทรงสปอร์ตนิดนึงนะครับ แต่มีการที่แบบนั่งสบายมากขึ้นนะครับ เป็นผมถือว่ารุ่น E สามร้อย E เนี่ย รุ่นเนี้ยถ้าเทียบกันกับตัว E สามห้าศูนย์ E Avantgarde นะครับ รุ่นนี้ค่อนข้างที่จะดีกว่า ค่อนข้างเยอะเลยหนึ่งอย่างที่จะบอกก็คือชอบตัวหน้าจอ Full แอล ซี ดี นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันสามารถปรับแต่งหน้าจอได้แบบหลายแบบนั้นด้วยเช่นกัน เดี๋ยวเราลองเปิดดูนะครับ ว่าตรงนี้มันจะปรับอะไรได้บ้าง หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอแบบรุ่นใหม่และตรงกลางก็จะเป็นเรือนไมล์หรือว่าเราสามารถปรับตั้งค่าต่างๆของตัวรถได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบ แอล ซี ดี ตรงกลางก็จะเป็นหน้าจอ Entertainment ทั้งหมดนะครับ ยังมีให้ตัวกล้องถอยหลังนะครับ และตัวไฟ Ambient Light ของตัว E ก็สามารถปรับได้ถึง หกสิบสี่ สีและเหมือนรุ่นใหม่ทั้งหมด ตัวพวงมาลัยนะครับ ตัวปรับพวงมาลัยก็จะให้มาแบบเป็นแบบไฟฟ้าแบบสี่ทิศทางด้วยนะครับ เพิ่มความหรูหรา ซึ่งถือว่าตัว Avantgarde ในรุ่นใหม่เนี่ยทำได้ออปชันค่อนข้างดีเลย คล้ายๆกับรุ่นตัว Exclusive เลยนะครับ แต่รุ่นตัว Exclusive ตัวรุ่นนี้ก็จะมีตัว ของตัวประตูแบบ soft close ขึ้นมาก็จะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยแตกต่างกันนิดนึงแต่ภายรูปลักษณ์ภายนอกก็จะคล้ายๆกันหมดเลย รุ่นนี้ผมถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัว E-Class นะครับก็คือนี่แหละครับภายในห้องโดยสารที่กว้างขวางนั่นเองนะครับเวลาผมมานั่งเนี่ย ก็พื้นที่ legroom headroom เนี่ยกว้างมากๆนะครับแล้วเวลาเรามองออกไปเนี่ยมันจะดูโปร่งนั่นเองนะครับตรงนี้นั่งสามคนเนี่ยสบายๆเลยหรือว่าจะนั่งสองคนซ้ายขวาก็ค่อนข้างสบายเลยนะครับและด้านข้างของเขาก็จะเป็นตัวม่านที่เป็นระบบปรับ manual ตัวนี้จะเป็น Sun Protection นะครับจะมีม่านซ้ายขวาแล้วก็ม่านหลังที่เป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันแล้วก็จะมีแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวร้อนเลยไฟ Ambient Light เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้มีเฉพาะด้านหน้านะครับด้านหลังก็จะมีด้วยก็คือตรงด้านเท้านั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวแผงประตูด้านข้างก็จะเป็นไฟ Ambient Light ของเขานะครับรถใหม่นะครับปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ก็น้อยนะครับเพียงแค่ สามหมื่นสองพัน กิโลแถมยังมี warranty ถึงเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับต้องบอกเลยว่ารุ่น E สามร้อย อี Avantgarde รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ปรับพัฒนามารถเนี่ยสมบูรณ์สุดๆเลยนะครับและวิ่งโดยไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ยไกลมากถึง สี่สิบห้า กิโลเมตรผมถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับกับยุคน้ำมันแพงในตอนนี้นะครับและราคานะครับพิเศษสุดจริงๆนะครับเพียงแค่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเทคโนโลยี Plug-in Hybrid สมัยนี้นะครับไม่น่ากลัวเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับและยิ่งช่วงนี้นะครับน้ำมันเนี่ยขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดเลยนะครับมาที่เบนซ์เคของเรานะครับที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ